ความลับอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผย The Magic ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณวันที่ 17 ในจักรวาลอันมหัศจรรย์นี้ ไม่มีเหตุบังเอิญและไม่มีอุบัติเหตุใด ไม่มีอะไรบังเกิดขึ้นนอกจากมีคนตั้งใจจะให้เกิด เมื่อคุณส่งพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณไปยังสภาพใดที่เป็นลบ สภาพใหม่ก็จะได้รับการสร้างขึ้น ลบล้างสภาพเดิมไป นั่นหมายความว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณไปถึงจุดที่คุณสำนึกรู้คุณเงินมากกว่ารู้สึกขาดแคลนเงิน สภาพใหม่ก็จะสร้างขึ้นทันที ลบล้างการขาดแคลนเงิน และแทนที่ด้วยเงินที่มากขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ความรู้สึกแย่ๆทั้งหลายเกี่ยวกับเงิน จะผลักดันเงินให้พ้นไปจากคุณ และลดจำนวนเงินในชีวิตคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องเงิน เงินก็จะลดลงด้วย เพราะฉะนั้นมันจะลดลงทีละน้อยทีละน้อย ถ้ามีความรู้สึกเกี่ยวข้องกับเงินอย่างอิจฉา ผิดหวัง กังวลหรือกลัว คุณก็จะไม่ได้รับเงินเพิ่มขึ้น กฎแห่งการดึงดูดบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา ดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกผิดหวังที่มีเงินไม่พอ คุณก็จะได้รับสภาวะการที่มีเงินไม่พอเช่นเดียวกัน ถ้าคุณกำลังวิตกเกี่ยวกับเงิน คุณจะได้รับสภาพและสถานการณ์เกี่ยวกับเงินที่น่าวิตกเพิ่มขึ้น ถ้าคุณรู้สึกกลัวเกี่ยวกับการเงิน คุณจะต้องรับสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการกลัวเกี่ยวกับการมีเงินอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังย่ำแย่ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจสถานการณ์การขาดแคลนที่อยู่ตรงหน้าในปัจจุบัน ที่คุณตอนนี้อาจจะกำลังประสบอยู่ และการสำนึกรู้คุณคือ วิธีที่รับประกันให้คุณทำเช่นนั้นได้ คุณจะสำนึกรู้คุณเงินขณะเดียวกันก็ผิดหวังเรื่องเงินไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องสำนึกรู้คุณอย่างเดียว และโฟกัสไปที่การสำนึกรู้คุณและการเพิ่มพูนของเงินเท่านั้น โดยสรุปแล้วถ้าเราสำนึกรู้คุณเงิน แต่เราก็กำลังวิตกการเงิน มันก็จะใช้กฎแห่งการดึงดูดไม่ได้ รวมทั้งจะรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน แล้วยังกลัวเกี่ยวกับเรื่องเงิน ในขณะเดียวกันมันก็จะไม่ได้เช่นเดียวกัน เคยเป็นไหมครับ หลายคนเคยพยายามที่จะพูด self talk affirmation ดึงดูดเงิน แต่ก็ไม่ได้เลย มันเป็นเพราะว่าคุณพูดแต่คุณไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นไง เมื่อคุณสำนึกรู้คุณการเงิน ไม่เพียงแต่คุณจะหยุดยั้งความคิดความรู้สึกเป็นลบที่ผลักดันเงินให้หนีห่างจากคุณเท่านั้น คุณกำลังทำสิ่งที่เงินมาหาคุณมากขึ้นอีกจริงๆ คุณเคยฝึกปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเรื่องเงินที่คุณได้รับ และยังคงได้รับมันแล้ว ดังนั้นก่อนจะใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเพื่อเงินที่คุณต้องการ คุณจำเป็นต้องเข้าใจวิถีและหนทางอันหลากหลาย แน่นอน คุณจะมีชีวิตที่คุณเลือกได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สำนึกรู้คุณ แต่ละครั้งที่คุณมีความมั่งคั่งหรือมีเงินมากขึ้น คุณก็จะหยุดยั้งความอุดมสมบูรณ์พูนสุขที่กำลังไหลมาหาคุณเช่นเดียวกัน เงินอาจมาหาคุณผ่านการรับเช็คที่ไม่คาดฝัน เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นหรือถูกลอตเตอรี่ เงินคืนจากภาษี หรืออาจจะเป็นเงินของขวัญจากใครสักคนที่ไม่ได้คาดคิด เงินของคุณอาจเพิ่มขึ้น เมื่อมีคนเปลี่ยนป้ายราคา กาแฟ อาหารมื้อกลางวัน หรือมื้อเย็น เมื่อคุณกำลังจะซื้ออะไรสักอย่าง และพบว่าราคาลดลงในขณะนั้น หรือเมื่อซื้อของแล้วได้รับข้อเสนอเงินคืน หรือเมื่อใครให้ของขวัญคุณเป็นของขวัญที่กำลังจะซื้อพอดี ผลลัพธ์สุดท้ายของคุณทุกๆกรณีก็คือคุณจะมีเงินมากขึ้นครับ ดังนั้นนะครับเมื่อใดก็ตามที่สถานการณ์ใดเกิดขึ้นให้ถามกับตัวเองว่าสถานการณ์นี้หมายความว่าฉันมีเงินมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าใช่คุณจำเป็นต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่ได้ผ่านสถานการณ์นั้นๆอย่างยิ่งถ้าคุณบอกเพื่อนคนหนึ่งว่ากำลังจะซื้อของสักชิ้นแล้วเพื่อนเสนอให้ยืมเงินหรือให้ใช้ของเช่นเดียวกันกับคุณเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้หรือคุณอาจจะกำลังวางแผนไปเที่ยวเราได้ข่าวว่ามีราคาพิเศษที่คุณตัดสินใจเลือกในที่สุด หรือถ้าสถาบันที่ให้กู้เงินลดอัตราดอกเบี้ยลงหรือผู้ให้บริการเสนอแพ็กเกจที่ดีกว่าเดิมให้คุณเงินของคุณก็จะเพิ่มขึ้นจากการประหยัดเงินได้อย่างน่ามหัศจรรย์ และคุณพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับถึงสถานการณ์อันไม่จำกัดที่คุณอาจจะได้รับเงิน คุณน่าจะมีประสบการณ์แบบนี้ในอดีตมาบ้างแล้ว ตอนนั้นคุณแค่ไม่ได้ตระหนักรู้แค่นั้นเองสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะว่าคุณดึงดูดมันมาชัดๆแต่เมื่อการสำนึกรู้คุณคือวิถีชีวิตของคุณคุณก็ดึงดูดสถานการณ์มหัศจรรย์มาตลอดเวลาคนส่วนใหญ่เรียกมันว่าโชคดีแต่นี่ไม่ใช่โชคหรอกเป็นกฎแห่งจักรวาลต่างหากสภาวะการใดที่มีผลให้คุณมีเงินมากขึ้นหรือได้รับอะไรบางอย่างที่มีค่าเป็นเงินเป็นผลที่เกิดจากการสำนึกรู้คุณของคุณคุณจะรู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นได้ผลและเมื่อคุณนำความดีใจไปผนวกกับการสำนึกรู้คุณคุณก็จะมีพลังดึงดูดอย่างแท้จริงที่จะดึงดูดความสมบูรณ์พูนสุขให้มากขึ้นเรื่อยๆและในปฏิบัติการมหัศจรรย์วันนี้คุณจงเขียนเช็คขึ้นมาซึ่งเป็นเช็คจ่ายเงินและมันเป็นเช็คมหัศจรรย์จากธนาคารในการสำนึกรู้คุณและแน่นอนคุณจะเขียนเช็ค The Magic ให้กับตัวเองจงเติมจำนวนเงินที่คุณอยากจะได้รับตามด้วยชื่อคุณและวันที่ของวันนี้เลือกจำนวนเงินเฉพาะสำหรับหนึ่งสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเพราะว่าคุณจะรู้สึกสำนึกรู้คุณเงินนั้นมากขึ้นได้เมื่อรู้ว่ากำลังจะใช้จ่ายเงินนั้นเพื่ออะไร เงินคือวิธีที่คุณจะได้สิ่งที่ต้องการแต่ไม่ใช่ผลลัพธ์สุดท้ายดังนั้นหากคุณคิดถึงเงินแค่ว่าเป็นเงินคุณจะสำนึกรู้คุณไม่ได้มากนักเมื่อคุณนึกภาพว่าสิ่งที่อยากจะได้จริงๆคืออะไรหรือทำสิ่งที่อยากจะทำจริงๆคืออะไรคุณจะสำนึกรู้คุณมากยิ่งกว่าที่คุณจะสำนึกรู้คุณแค่เงินแน่นอนคุณจะเขียนเช็คให้กับตัวเอง ให้ระบุวันที่ให้ชัดเจนมันคือเช็คเปล่าอันมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณนะครับเขียนจำนวนเงินที่คุณต้องการได้เลยระบุวันที่แล้วเขียนคำว่าเช็คมหัศจรรย์จากธนาคารสำนึกรู้คุณแห่งจักรวาล โดยที่คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินน้อยหน่อยในเช็ค The Magic ใบแรกที่คุณเขียนและหลังจากนั้นเมื่อคุณได้รับเงินจำนวนน้อยๆแล้วก็อาจจะเพิ่มจำนวนในเช็คใบต่อๆไปประโยชน์ของการเริ่มต้นด้วยจำนวนน้อยๆก็คือเวลาที่ได้รับเงินอย่างมหัศจรรย์คุณจะรู้ว่าคุณทำได้สำเร็จแล้วคุณจะรู้แจ้งชัดเลยว่าความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณคุณทำงานแล้วและการสำนึกรู้คุณและความยินดีที่คุณรู้สึกจะทำให้เงินจำนวนนั้นมากขึ้นมากขึ้นและน่าเชื่อถือสำหรับคุณทันทีที่คุณเติมรายละเอียดในเช็ค The Magic ให้ถือเช็คไว้ในมือเพราะฉะนั้นให้คุณนะครับเอากระดาษ A4 ขึ้นมาเลยแล้วก็เขียนไปเลยนะครับว่า ธนาคารสำนึกรู้คุณแห่งจักรวาลแล้วก็เขียนวันที่แล้วก็จำนวนเงินที่คุณต้องการและแน่นอนครับทันทีที่คุณเติมรายละเอียดในเช็คเนี่ยให้ถือเช็คไว้ในมือและคิดถึงสิ่งที่คุณตั้งใจจะใช้เงินนั้นไปซื้อมา นึกภาพในใจและนึกภาพตัวเองใช้เงินนั้นไปซื้อสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ ใส่ความตื่นเต้นและการสำนึกรู้คุณให้การนึกภาพนั้นเนี่ยมันดูเหมือนจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เช่น คุณอาจจะอยากได้เงินไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ คอมพิวเตอร์ เตียงใหม่ อะไรก็แล้วแต่ หลังจากที่คุณทำตามขั้นตอนนี้แล้ว ให้นำเช็ค The Magic ติดตัวไปในวันนี้ หรือวางไว้ในที่ที่คุณจะเห็นได้บ่อยๆ ใช้เวลาอย่างน้อยสัก2ช่วงระหว่างในวันนี้ ให้ถือเช็ค The Magic ไว้ นึกภาพตัวเองกำลังใช้เงินเพื่อสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และพอตอนสิ้นสุดวันนี้คุณจะเก็บเช็ค The Magic ตรงที่เก็บ หรือวางไว้ตรงที่สะดุดตาหน่อยที่คุณจะเห็นได้ในแต่ละวัน อาจจะติดไว้ที่กระจก ห้องน้ำ ตู้เย็น ใต้ก้อนหินมหัศจรรย์ก็ได้ ในรถหรือที่ไหนก็ได้ เมื่อคุณได้รับเงินจากเช็ค The Magic แล้ว หรือถ้าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ แน่นอน ให้คุณนะขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้เปลี่ยนเช็คด้วยตัวเลขใหม่สำหรับสิ่งอื่นที่คุณอยากจะได้จริงๆ และทำตามปฏิบัติการเช็ค The Magic ให้นานเท่านานตามที่คุณต้องการ สรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 17 การเขียนเช็ค The Magic ซึ่งเป็นเช็คจากจักรวาลให้กับตัวเอง ข้อ 1 คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตในตอนเช้าและขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สำนึกรู้คุณมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 2 ให้เขียนเช็คจากจักรวาล เอากระดาษ A4 ของคุณมาแล้วเขียนได้เลยครับ เขียนจำนวนเงินลงในเช็ค The Magic ที่คุณต้องการได้รับตามด้วยชื่อและวันที่ในวันนี้ 3 ถือเช็ค The Magic ไว้ในมือ และนึกภาพการซื้อของสิ่งที่คุณอยากได้ และแน่นอนคุณอยากได้อะไรให้คุณนึกถึงภาพนั้น และให้คุณรู้สึกว่าได้รับแล้ว รู้สึกมีความสุขแล้ว และสำนึกรู้คุณเท่าที่จะทำได้ เหมือนกับว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว ข้อ 4 นำเช็ค The Magic ติดตัวไปด้วยวันนี้ หรือวางไว้ในที่ที่คุณมองเห็นได้ชัดเจน และสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ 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 ข้อ 5 เมื่อสิ้นสุดวันนี้ ให้เก็บเช็ค The Magic ไว้ตรงที่ที่คุณจะมองเห็นได้ทุกวัน และถ้าสมมติว่าคุณได้รับเงินตามเช็คแล้ว หรือได้รับของที่คุณต้องการจะซื้อในวันนี้ ให้เปลี่ยนเช็คด้วยจำนวนเงินใหม่ เพื่ออย่างอื่นที่คุณอยากได้ และทำซ้ำตามข้อ 2 ถึง 4 ข้อที่ 6 ก่อนที่คุณจะหลับไปในคืนนี้ อย่าลืมทบทวนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือแล้วกล่าวคำขอบคุณในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งดีๆในวันนี้ แล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 และแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะทำกระบวนการพลิกชีวิตนี้นะครับ กับ The Magic รอนด้า เบิรน์ คุณสามารถไปที่ YouTube โอปป้าอีสาน Playlist หนังสือเสียง The Magic ได้เลย เราเรียงวันไว้ให้คุณแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงปัจจุบัน แนะนำให้ทำหลายรอบนะครับ หมายถึงว่ามันมีทั้งหมด 21 วัน พอคุณทำครบแล้ว ทำอย่างน้อย 5 เซตครับ กลับมาฟังซ้ำเพื่อให้คุณได้เข้าใจและเข้าถึงแก่นของมัน แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งทั้งหมด 4-5 เซตครับ รอดูปาฏิหาริย์ได้เลยครับ เพราะโอป้าเองก็ใช้สิ่งนี้นะคะในการดึงดูดเงินที่ดินหรือสถานการณ์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าคุณจะค้นพบกับความสุขและความร่ำรวยนะครับ เกี่ยวกับ The Magic ความลับอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผย มีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่ทำมันได้ ขอบคุณครับ